สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันเกม Roblox กันนะคะ ก็คลิปนี้เราก็จะมาเอาชีวิตรอดหนีออกจากสถานรับเลี้ยงเด็กกันเนาะ แล้วเรื่องราวเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ จะจบแบบ good ending หรือว่า bad ending นะคะ ถ้าอย่างนั้นเราเข้าไปดู story นี้กันเลยจ้าเฮ้พี่เคน วันนี้เขาจะพาพี่เคนเนี่ยไปสถานรับเลี้ยงเด็กอีกแล้วนะ
หาวันนี้เราจะไปเจอคุณครูสาวแสนสวยอีกแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่ วันนี้เขาจะมีพี่เลี้ยงเด็ก
อ๋อสวยปะสวยปะ
ได้ข่าวว่าสถานรับเลี้ยงเด็กที่นั่นน่ะ เขารับลูกบุญธรรมด้วยนะ
อุ้ยจริงดิไปเราจะได้มีพ่อกับแม่กันแล้วยาฮ
เราต้องขึ้นรถบัสกัน
ู โอ้โหเพื่อนกันเต็มเลย <laughs> พวกเราขึ้นมาแล้วอย่าลืมรัดเข็มขัดด้วยนะอันตรายนะรู้เปล่าแล้วอย่ายื่นมือออกไปข้างนอกนะ
โหเพื่อนเยอะนะเนี่ย ไปกันกี่คนเนี่ย
อุ้ยแล้วเรามีอะไรเขียวๆเต็มเลยอุ้ยน่ากลัว
โอเคค่ะ เขาก็จะให้เราเลือกเนี่ย เราจะเป็นเด็กผู้หญิงหรือว่าเด็กผู้ชายนะคะ เราก็จะเลือกเป็นเด็กผู้หญิงเนาะ
พี่เคนก็เป็นเด็กผู้ชายจ๊ะเอ๋มาแล้ว <laughs> ฮ่าฮ่า
มาถึงแล้ว โอ้โห พี่เคน สถานรับเลี้ยงเด็กที่เนี่ยท่าทางกว้างขวางน่าดูเลยอะ
ดูดิของเล่นเต็มเลยอุ้ยนั่นพี่เลี้ยงเด็กมาแล้ว
เขาบอกว่าจะมีพ่อแม่บุญธรรมมารับเลี้ยงเราด้วยนะ
จริงดิเขาจะเลือกพี่เคนไหมอ่ะ
<laughs> ตอนนี้เราก็กลายเป็นแบบเด็กเนาะ ดูดิตัวเบบีมากเลยอะตัวเล็ก <laughs> ทันไงพี่เลี้ยงใหม่เรามาแล้วเฮ้ยหน้าตาคาวาอี้จุงเบยเฮ้ยพี่ชื่ออะไรอะเฮ้ยสวัสดีจ้าเด็กๆ
อุ้ยสวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับสู่ศูนย์รับเลี้ยงบุตรบุญธรรมของพวกเรานะจ๊ะ พี่น่ะชื่อว่าเฮเซลจ้ะ เป็นพี่เลี้ยงแล้วก็จะมาดูแลพวกเธอที่นี่เองนะ แล้วก็วันนี้ก็จะเป็นวันที่พ่อและแม่บุญธรรมของพวกเธอเนี่ยจะมารับพวกเธอกลับไปอยู่ที่บ้านใหม่กันนะ เย้เราจะมีพ่อแม่ใหม่กันแล้ววู้ฮู้เอาล่ะเอาล่ะยังไงพวกเธอเนี่ยทุกคนเนี่ยก็ไปนั่งรอพ่อแม่ของเธอที่เก้าอี้กันได้แล้ว ถ้าพ่อแม่ใหม่บุญธรรมของพวกเธอเข้ามาเนี่ยจะได้เลือกพวกเธอถูกยังไงล่ะ
หาเอามาเลยได้เวลาทำอะไรข้าวของกันแล้วนี่เลยอุปกรณ์พร้อมเฮ้ยยะเฮ้ยยะเฮ้ยยะ
<laughs> เฮ้ยเขาจะเลือกเด็กคนไหนไปเลี้ยงกันนะ
เฮ้ยเขาต้องเลือกพี่เคนอยู่แล้วดูพี่เคนแข็งแรงขนาดนี้
<laughs> เขาต้องเลือกทุกคนดิพี่เคนนั้นโควิดปะวะ
เดี๋ยวอ้อมเก็บไม้ก่อนเร็วเดี๋ยวเขามาเห็นแล้วเขาไม่เลือกเรานะเขานึกว่าเราเกเรอะ
เฮ้ยพี่เคนไอ้เขียวๆเนี่ยมันโควิดปะวะ
เก็บก่อนเก็บก่อน
<laughs> ไอ้จุ๋ยเรามีไวรัสเป็นสัตว์เลี้ยงเหรอเนี่ย <laughs> อุ้ยพี่เคนมีคนมา
ใครอะ
อะไรนี่ใครอ่ะวิพ่อแม่ใหม่ของเรา เฮ้ยสวัสดีจ้าเด็กๆ ฉันก็คือพ่อและแม่ใหม่ของพวกเธอนะ เด็กๆทุกคนเนี่ยสมควรจะมีคนอุปการะนะ เฮ้ยดีจังเลย เราจะมีพ่อแม่แล้ว <laughs> หลังจากที่รอมานานเนาะ ดังนั้นพ่อและแม่เนี่ยต้องการเลี้ยงเด็กทั้งหมด8คนด้วยกันเนาะ
อาจีจะเรามี9คนน่ะ
<laughs> เดี๋ยวกันนะ เฮเซว่าคุณแน่ใจเหรือว่าจะรับมือกับเด็กๆพวกนี้ได้อะโอ้แน่นอน เราเป็นเศรษฐีมีเงินรวยพอที่จะเลี้ยงดูแล้วก็มอบทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเด็กๆที่ต้องการได้นะโอ้ถ้าอย่างนั้นก็ดีเลย ที่นี่เรามีเด็กๆให้เลือกถึง6คนด้วยกัน แต่ว่าจะต้องมีเด็ก1คนเนี่ยที่ไม่ได้ไปกับพ่อแม่ของพวกเธอนะ
เฮ้ยงานเข้าแล้วไหมล่ะ
เอ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ เราต้องตัดสินใจเลือกโหวตคนออกนะคะ เราต้องเลือกคนออกจากกลุ่ม1คนค่ะ
โหวตอ้อมเลยเขาไม่อยากเลี้ยงอ้อมหรอกออกไปออกไป
<laughs> ทำไมอ่ะ เขาไม่น่ารักกว่าตัวเอง <laughs> เอ้า
พี่เคนน่ารักกว่าตั้งเยอะ
Princess 214ยูนิคอร์นไปแล้ว
โอ้ไม่
โอ้ย โชคดีนะเพื่อน
เราจะไม่ลืมเธอเลย
ลาก่อยนะ เราไม่กล้าเลือกใครเลยอะเอาล่ะเอาล่ะเด็กๆทุกคนที่เหลือนะก็รีบไปจัดเตรียมเอกสารแล้วก็เก็บของจัดกระเป๋าของพวกเธอให้เสร็จซะสิ
เฮ้ยอ้อมเร็วเข้าเร็วเข้าเก็บของเร็วโหไม่ได้เตรียมตัวด้วยเอาเพื่อนเราไปซะละ
เย้เย่เราจะได้ไปอยู่บ้านใหม่แล้วเราไม่ต้องอยู่สถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าแล้ว
แล้วเดี๋ยวตกรถนะ
โอ้ยดีจังเลย
ขวดนมด้วยอย่าลืมขวดนมนะโอ้ยของเล่นกุ้งกิ้ง
พ่อแม่ใหม่ของเราต้องใจดีแน่ๆเลยอ่ะเฮ้ยต้องเก็บของเล่นไปให้หมดเลยนะ
แล้วมาใส่กระเป๋านะอ้อม
ของใช้ก็เก็บไปให้หมดเลย
อย่าลืมเอาไปนะไปถึงมันไม่มีอดเล่นเลยนะ
<laughs> เฮ้ยโตขนาดนี้ยังต้องกินนมด้วยเหรอเนี่ย
มันกินดิได้ตัวโตๆ
อย่าลืมเอาขวดนมนะ <laughs> ขวดนมนี่สำคัญมากเลยนะต้องชงนมกินเองด้วยนะ
แต่ไม่เอาไอ้เขียวๆนี่ไปด้วยได้ไหม
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้เขาแถมให้เขาแถมให้
ทิ้งไว้ที่นี่ได้ไหม ไม่อยากได้ของแถมอย่างนี้
<laughs> ยังไงก็ต้องเอาไปนะเก็บเสร็จยังถ้าเก็บไม่เสร็จอ่ะไม่ได้ไปนะขอบอก
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเอาเก็บเสร็จยัง
เฮ้ยเก็บเสร็จได้สักพักแล้วล่ะเฮ้ยฉันตื่นเต้นจังเลยอ่ะที่พวกเราจะได้ไปอยู่บ้านใหม่กันน่ะสุดยอดไปเลยเรากำลังจะรวยกันแล้ว
โอ้ยสุดยอดพี่เคนพรีของไว้เยอะพอดีเลยขอป้าป้าใหม่ดีกว่า
<laughs> เฮ้ยเราจะรวยไปด้วยกัน
หาเนี่ยรถโอ้โหมหาเศรษฐีเลย
โอ้ สุดยอดเลยเหมือนไปทัวร์เลยอ่ะเหมือนจะไปทริปไปเที่ยวเลยอ่ะคิดถึงเด็กๆนะแล้วเจอกันเร็วๆนี้นะจ๊ะโอเคเฮเซลไม่ต้องเป็นห่วงพวกเรานะ
ไปแล้วครับ
ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะ <laughs> เอ้ยพี่เลี้ยงเฮเซลนี่เขาดีเนาะเฮ้ยแต่ทำไมเขาถึงบอกว่าแล้วเจอกันเร็วๆนี้ล่ะ
เนาะแปลกจังเลยอ่ะ
นั่นน่ะดิเอ้ยแต่ยังไงก็ขอแบบว่าตื่นเต้นที่นี่ก่อนนะ
พูดแล้วเสียวสันหลังไงก็ไม่รู้
โอ้รถหรูมากเลยอะฮารุฮาราหรูหรามาเห่าอะ
โอ้สุดยอดดูดิตรงนู้นมีเตียงนอนด้วย
ใช่ตรงนี้มีเตียงนอนด้วยพี่เคน
ว้าวสุดยอด
เฮ้ยแต่เขายังไม่อยากนอนเลยอะเขาอยากเต้นกันอะ
โอ้มีเพลย์5ไม่ได้อยากเล่นพอดีเลย
<laughs> เฮ้ยลองไปข้างล่างกันก่อน
ดูดิมีไฟดิสโก้ด้วย
นั่นน่ะดิมีไฟดิสโก้เทคด้วยนะ
ได้เวลามาเต้นกันแล้วจ้าฮู
เดี๋ยวก่อนคนขับอยู่ไหนเนี่ย
อาจุ๋ยคือขับไปห้องน้ำเหรอ
<laughs> เอ้ยมันขับแบบ auto เหรอใช้คอมพิวเตอร์ขับเหรอ
โอ้โหไฮโซนี่ยังกับโทนี่สตาร์กแน่
ไอ้น่าดิอุ้ยอู้ฟู่มากเลยอ่ะเอ้ยตอนนี้เรามี the gang แล้วนะ <laughs> โอเคเรามาถึงบ้านใหม่แล้วล่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านหลังใหม่ของลูกๆเลยจ้ะพ่อและแม่เนี่ยต้องการให้ลูกๆเนี่ยช่วยกันเล่นเกมล่าสมบัตินะแล้วก็สำรวจบ้านหลังนี้ไปด้วย พ่อกับแม่มีมินิเกมใหม่ให้เราเล่นนี่แหละอ๋อเขาต้องการให้เราหา lollipop ทั้งหมด10ชิ้นในการที่ซ่อนอยู่ในบ้านหลังนี้
โอ้ว้าว
อ๋อ เราจะต้องหาอมยิ้มที่ซ่อนไว้ให้เจอทั้งหมด10ชิ้นด้วยกันให้ทันเวลานะ
ของถนัดเลยนะอ้อมดมเร็วดมเร็วดมหาเร็ว lollipop อยู่ตรงไหนอ่ะ
เฮ้ยพี่เคนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอันนั้นไม่ใช่น้องหมา
อ้าวเหรอ <laughs> นี่ตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ยเขาเจอหลายชิ้นแล้วนะ
เย้ได้อีกอันแล้ว
แค่เดินชนก็เก็บได้แล้วนะ
ใช่แล้วเหยียบไปเลย
เฮ้ยนี่ห้องอาหารแล้วเนี่ยหูหรูหรามากเลย
แล้วพอเหยียบแล้วต้องมาเลียอีกปะเนี่ย
เฮ้ยไม่สิเก็บไปคืนคุณพ่อคุณแม่เขาดิเฮ้ยในห้องน้ำก็ยังมีแบบนี้ lollipop เนี่ย
โอ้โหมันไม่ควรอยู่ในนั้นไหมเนี่ย <laughs> ข้างบนอ้อมข้างบนไปแล้ว
แล้วห้องนี้ล่ะมีหรือเปล่าเนี่ย เราต้องไปหาข้างบนกันนะก่อนที่จะหมดเวลา
จะหมดเวลาแล้ว
ตอนนี้ก็ได้ประมาณ6ชิ้นด้วยกันแล้วเนาะเอ้ยในห้องนี้ล่ะห้องนอนมีหรือเปล่า
เฮ้ยพี่เคไปดูข้างนู้นนะ
โอ้ห้องนอนนี้น่ารักจังเลยอ่ะ
โอ้นี่ตรงนี้มีห้องน้ำด้วย โอ้ห้องนอนยักษ์
ห้องน้ำเหรอขอไปดูดีๆเดี๋ยวดูห้องน้ำนี้ก่อนนะไม่มีอ่ะพี่เคนเก็บไปแล้วเหรอ
นี่ตรงนี้มี
เอ้ย7 อันแล้ว7อันแล้วห้องนี้มีอัพเปล่าอ่ะเฮ้ยแล้วห้องนี้ล่ะเดี๋ยวเอ้ยห้องนี้ก็ไม่มีอ่ะ
มาเร็วมาเร็ว อยู่ไหนกันอ้อมจะไม่ทันการแล้วเนี่ย
เฮ้ยห้องนี้ห้องนอนใหญ่มากเลยพี่เคน
โอ้ตรงนี้ตรงนี้เย้ได้แล้ว
เฮ้ยบ้านหลังนี้ใหญ่โตกว้างขวางจังเลย
อีกอันเดียวอ้อมอีกอันเย้เรียบร้อย
เอ้ยครบแล้วโอ้ยเยี่ยมมากพวกเธอสามารถหา lollipop ได้ครบแล้วเหรอเนี่ยเอ้ยใช่แล้วค่ะคุณพ่อเราหาได้ครบแล้วอ๋อดูดิบ้านหลังนี้มันช่างใหญ่โตกว้างขวางแล้วก็สุดยอดไปเลยฉันรู้สึกมีความสุขจังเลยที่ได้อยู่บ้านหลังนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่รับเลี้ยงพวกเราเนี่ยพวกเราขอบคุณคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณนะครับอย่าลืมซื้อของเล่นให้พี่เคนนะ
ไม่เป็นไรจะเด็กๆทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเตรียมพร้อมแล้วก็ยินดีที่จะทำให้เด็กๆอยู่แล้วนะ
โอ้ว้าวบ้านของเรารักรออยู่
อุ้ยเขาให้เราโหวตอาหาร
หากินอะไรดีอะแฮมเบอร์เกอร์ดีป่ะ
พ่อแม่บอกว่ามีคนต้องการอาหารเย็นดินเนอร์ใช่แล้วเราต้องการอาหารเย็น
แฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์
<laughs> เราจะต้องโหวตนะว่าเย็นนี้เราจะได้กินอะไร
ทุกคนว่าแฮมเบอร์เกอร์นะพี่เคนอยากกินแฮมเบอร์เกอร์
<laughs> แล้วเขาจะได้ยินไหมเนี่ย <laughs> โอเคจ้าเดี๋ยวแม่จะทำกับข้าวให้กินนะดูเหมือนว่าเด็กๆทุกคนเนี่ยจะโหวตฮอทดอกนะจ๊ะ
อาจี
เอ้า
พี่เคนเปล่านะเอาหมดเลยอ่ะ
โอเคจ้าเดี๋ยวแม่จะรีบทำออเดอร์นี้ด่วนเลยนะอ๋อคุณแม่หนูไม่อยากกินฮอทดอกหนูอยากกินแฮมเบอร์เกอร์กับแซนด์วิชน่ะ
พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้นะคุณแม่
<laughs> ดูเหมือนว่าฮอทดอกจะเสร็จแล้วเนาะเอาล่ะพวกเราไปหยิบมาแบ่งกันได้แล้วโอ้ยอยากกินฮอทดอกอยากกินฮอทดอกแล้วอ่ะเปลี่ยนใจละ
เก้าอี้โซฟาสบายจุง
เฮ้ยคุณแม่บอกว่าให้กินให้หมดนะอย่าให้เหลือนะ
แซ่บเวอร์มีมัสตาร์ดด้วย
เฮ้ย เติมพลังอิ่มแล้ว
ยังไม่อิ่มเลยขอสัก5 อันได้ปะ
<laughs> เอ้ยเกินไปพี่เคนโอ้นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเฮ้ยไฟดับเหรอ
อุ้ยแปลกจุง
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นน่ะทำไมอยู่ดีไฟดับอะเครื่องสำรองไฟเหรอ
แล้วทำไมไฟดับทีวียังดูได้กันเนี่ย
เครื่องสำรองไฟเสียหรือเปล่าอะ เฮ้ยพี่เคนไปดูทีวีแล้วมีเหตุด่วนเหตุร้าย breaking news โอ้โหมีข่าวด่วนตอนเที่ยงคืนกว่าเนี่ยนะเฮ้ยเราไปนั่งดูข่าวกันก่อนเพื่อน
อุ้ยต้องเป็นข่าวใหญ่แน่เลยอะของเล่นลดราคาป่ะ
ๆเราเหลืออยู่แค่ 3 คน <laughs> เหลืออยู่แค่3คนเองไม่น่าจะใช่นะพี่เคนข่าวด่วนนะ
อาจจะมี statue พามวันให้กีแบบใหม่ก็ได้นะ
เฮ้ยมันน่าจะเป็นข่าวด่วนแจ้งข่าวเหตุด่วนเหตุร้ายอ่ะเอ้ยจะได้เวลารายงานข่าวแล้วนั่นไง
มาแล้ว
ข่าวจะฉายแล้ว
โอ้โห
ฉุกเฉินฉุกเฉินข่าวด่วนแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายพบปีศาจลักพาตัวเด็กหายไปกรุณาอยู่ห่างจากสนามเด็กเล่นและเข้าบ้านล็อกประตูปิดหน้าต่างของพวกคุณซะหากมีใครพบเห็นปีศาจตัวนี้แล้วก็ให้รีบโทรแจ้งตำรวจทันที
ไม่นะ
เอาละจ้าเด็กๆทำใจดีๆเข้าไว้เดี๋ยวแม่เนี่ยจะไปเปิดเครื่องสำรองไฟกันนะจ๊ะโอ้ไม่ฉันรู้สึกกลัวเอ้ยทำยังไงดีอ่ะถ้าแบบว่าเจ้าปีศาจตัวนั้นอ่ะมันกลับมาที่บ้านหลังนี้จะทำยังไงอ่ะ
ไม่ต้องห่วงนะบ้านของเราระบบ safety อย่างดีนะอ้อมเขาบอก
เอาเลยเด็กไม่ต้องกังวลไปนะได้เวลานอนแล้วสำหรับคืนนี้
ไปนอนกันดีกว่าอ้อม
<laughs> เอ้ยพ่อกับแม่ให้เราไปนอนแล้วอ่ะ อ๋อพี่เคนยังไม่อยากนอนเลยอ่ะ
เตียงจ๋าโอ้ยมันเริ่มเลย
โอเคจ้ะเด็กๆได้เวลานอนแล้วนะอ๋อคุณแม่ยังไม่อยากนอนเลยอ่ะ <laughs> เอ้ยฉันรู้สึกกลัวจะไม่กล้านอนเลยอ่ะทำไงดีอ่ะพี่เคนเอาล่ะถ้าเกิดใครนอนคืนนี้ล่ะก็พ่อสัญญาว่าพรุ่งนี้พ่อจะพาไปเดินเล่นที่สนามเด็กเล่นนะ
อุ้ยจริงดิเดี๋ยวพี่เคนเข้าส้วมแป๊บ
เย้ ถ้างั้นกูดไนท์นะจุ๊บจุ๊บ
<laughs> ก่อนนอนต้องล้างมือก่อนนะอ้ำเดี๋ยวไอ้เขียวๆเนี่ยมันจะไปติดเชื้อกับเราอ่ะ
ใช่ ต้องแปรงฟันล้างมือให้สะอาดก่อนนอนแล้วก็อาบน้ำด้วยนะ
หลับคาส้วมก็ได้
โอ้พี่เคนทำไมไฟดับอีกแล้วอ่ะ
ฮะเกิดอะไรขึ้นน่ะ น่าดิ
เฮ้ยพี่เคนได้ยินเสียงอะไรเปล่าทุกคนตื่นแล้วได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่า
เสียงพี่เคนท้องร้องเมื่อกี้
เฮ้ยได้ยินเสียงอะไรอ่ะเฮ้ยเหมือนคนเปิดประตูเลยอ่ะเฮ้ยได้ยินเสียงอะไรเปล่าวะ
นั่นดิ
เฮ้ยหรือว่าจะเป็นคุณพ่อของเราอ่ะเดินมาเข้าห้องน้ำกลางดึกอ่ะเย้ยโอ้ยพี่เคน
ไม่ใช่แล้วอ้อม
นั่นมันปีศาจหัวร้อนเอ้ยมันจะพาลักพาตัวหรือเปล่าอ่ะ
ดูไฟดิไฟมันลุกแล้ว
โอ้ my god โอ้ยนั่นมันเจ้าปีศาจลักพาตัวในข่าวนี่นะ
<laughs> น่ากลัว
เซอร์ไพรส์โอ้ยโอ้ไม่นะมันหายไปแล้วเฮ้ยมันหายไปไหนอะเย้ย
เฮ้ยทำไงดีอะมันมาแล้ววิ่ง
มันวาร์ปมาแล้ววิ่งแล้ว
ไปเร็วโกยละครับโอ้โห
เพ่นก่อนแล้ว โอ้โหย
โอ้โหเจ็บเจ็บ
เลือดหดแน่เลยเลือดหายแน่เลย
มันว้าวได้ด้วยอ้อมโอ
โอ้ย้พี่เคนมันมาแล้ว มันตามจับเขาอะ
นู่นคนนู้นเขาเกาะอยู่เครื่องทำน้ำอุ่นนะอ้อม
เฮ้ย โอ้ โห
อ้าวมาแล้วโอ้โห
เลือดจะหมดตัวอยู่แล้ว
จะตายแล้วจะตายอย่าตามมา
อดทนไว้อดทนไว้
ไปไปตามอ้อมนู่นไปนู่นโอ้
เราต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้
ย เดี๋ยวอาบน้ำรอ
เราต้องเอาชีวิตรอดไปจากที่นี่ให้ได้
โอ้ยจากชีวิตเราจะเอาเพื่อนเราไปแล้วอ้อมโอ้ไม
ประวิงเวลาเข้าไว้ ทวงเวลาเข้าไว้เหลือกันแค่2
่
คนเท่านั้น
งานงอกแล้ว
โอ้ยพ่อกับแม่ไปไหนเนี่ย
ไม่มีใครมาแชร์ damage แล้วอ้อมโอ้ตายแน่
ไปห้องน้ำไปห้องน้ำออกไปออกไปเฮ้ยพี่เคน
อ้าว ทำอะไรอะมันกินเพื่อนเราอยู่เหรอ
มันทำอะไรมันยืนนิ่งๆอยู่อ่ะ
มันกินเพื่อนเราไปทั้งตัวเลยอ้อมไม่
เฮ้ยมันหมาอีกแล้ว
สยองอ่ะ
เมื่อไรจะหมดเวลา
โอ้ยไปกัดอ้อมนู้นอย่ามาทางนี
เลือดจะหมดตัวอ้ยู่แล้ว
โอ้จะตายแล้วจะตายแล้วมันไม่มีรีเลือดนะเนี่ย
โอ้ยไอ้เจ้าปีศาจหัวร้อนมาทางนี้ดิแน่จริงมาทางนี้ดิ
อย่ามาทางนี้โอ้โหเดินชนพี่เคเลย
เอ้ย โอ้ โหพี่เคนตั้งใจเดินชนมันใช่ปะเนี่ย
เกือบตายแล้วอ้อมเหลืองแล้ว
โอ้ยไม่น่ารอดแล้วเนี่ยเราสองคนเนี่ย
โอ้ไม่เดี๋ยวไม่อะไรตามไปนะ
เอ้ย
อย่ามาทางนี้
เอ้ยพี่เคนทางนี้ค่อยๆหลบค่อยๆหลบกระโดดเอากระโดดเอา
โอ้ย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 ใครยังชั่วเนี่ยโอ้ยหมดแล้วโอ้ยนึกว่าจะตายไหมล่ะ
เฮ้ยมันหายไปแล้ว โอ้ย ห้องนี้ก็แคบเกินไปซะด้วยอ่ะเฮ้ยคุณพ่อของเรามาแล้วฮะแย่แล้วแย่แล้วโอ้ยคุณพ่อช่วยด้วยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเหรอเด็กๆเหมือนกับว่าพ่อได้ยินเสียงอะไรบางอย่างใช่แล้วค่ะเมื่อกี้เจ้าปีศาจลักพาตัวเด็กอ่ะมันปรากฏตัวขึ้นที่บ้านเนี่ยแล้วมันก็โจมตีแล้วก็ไล่ล่าพวกเราอ่ะแต่พ่อไม่เห็นเลยนะพ่อคิดว่าคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นล่ะเอาล่ะเด็กๆได้เวลากลับไปนอนแล้วนะมันดึกแล้วล่ะโอ้ยพ่อไม่เชื่อหรอพี่เคน
ไฟมาแล้วอ้อม งานเข้าแล้วอ้อมใครเขาจะเชื่อเราว่าในบ้านนี่มีปีศาจนะ
ทำไงดีทำไงดีอ่ะไม่มีใครเชื่อเลยอ่ะ
เฮ้ยอ้อมดูดิอ้อมมันจมูกยาวแล้วเนี่ย
เฮ้ยไม่มีจมูกอะเห็นไหมเนี่ยจมูกแบนตะแต่เนี่ยเอาละเอาละถูกต้องละไม่มีใครเชื่อเราจริงๆด้วยแหละถ้าอย่างนั้นก็เราทำอะไรไม่ได้นี่นะนอนดีกว่า
ทางนั้นนะอ้าวเรามาวางแผนคอยตีหัวเจ้าสัตว์ประหลาดตัวเมื่อกี้กันบ้างถ้ามันโผล่มาอีกอ่ะ
เฮ้ยไปนอนก่อน เช้าวันใหม่หูสนามเด็กเล่นพ่อกับแม่พาเรามาเที่ยวจริงๆด้วย
เย้ ได้มาเที่ยวแล้วเอามาเล่นกันเร็วจ้าฮู
ได้เว้ลาสนุกแล้วสิเฮ้ยสนามเด็กเล่นที่นี่มันเล่นได้ปะเนี่ยเว้ยน่าทิ่ม
เอาอ้อมหงายเงิบมาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นด้วยนี่เขาต้องเล่นแบบนี้เหรอโอ้ยโอ้ยตีลังกา
อ๋อมันกันอยู่สองคนเนี่ย
ดังยังไม่ค่อยมีอยู่เนี่ย โอ้ยโอ้ยตายตายตาย
ทำไมต้องพาเจ้าไวรัสตัวเขียวนี่มาด้วยไม่เข้าใจเลยเนี่ย
ประกันเลิกจ่ายเล่นแบบนี้
มันตามติดเป็นเงาไว้ดูดิ
มาแล้วพี่เคนตามมาแล้วจ้าฮู้
มาเล่นสไลเดอร์แล้ว
โอ้โหโอ้ยโอ้ยกิ้งกิ้งโอ้โหหมุนเป็นลูกข่างเลย
เฮ้ยสนุกจุงเบยเฮ้ยนั่นมันตัวอะไรอ่ะมันตัวตลกเหรออิดหรือเปล่าอ่ะเฮ้ยหวัดดีเด็กๆมีใครต้องการ Robux 1 ล้านเหรียญบ้าง
ฮะ
ฮะ1 ล้าน Robux เลยเหรอเดี๋ยวกันนะขอคิดดูกันนะโอ้ยนายหน้าตาอันตรายอ่ะนายเป็นคนแปลกหน้าที่ดูอันตรายอ่ะโอ้ไม่ไม่ไม่ฉันน่ะเป็นคนดีนะแล้วพ่อของฉันน่ะก็เป็นเจ้าของ Roblox เลยนะฮ่าฟังดูดีนี่ไอ้แล้วพวกเราลองตามไปดูดิ
โอ้ว้าวพอดีเลยพี่เคนพลีงานปั้นไปเต็มเลยอ้าวมีตังค์จ่ายแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวนะมัน Robux
เอาเหรอจ่ายไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่ดอลลาร์
โอ้ว่าแย่จุง
เราต้องตามเจ้าตัวตลกนี้ไปมันจะพาเราไปที่ไหนกันนะเฮ้ยนี่มันหลุมอะไรอ่ะ
หาหลุมสมบัติป่ะ
ใช่มันจะเป็นหลุมสมบัติก็ได้นะเอาสิเดี๋ยวลงไปเลย Robux อยู่ในนั้นอยู่ข้างล่างนั่นแหละ
ฮะ จะดีเหรอไหนลองดูดิยาฮ
โดดลงไปเลยเวูลามีจำกัด
เฮ้ยสมบัติไหนอ่ะ
เอ้า เราโดนขังเฉยเลยอ่ะ
ไม่เห็นมีเลยอ่ะอ้อมเขาโดนหลอกแล้วอ่ะ
พี่แค่เราหลงกลมันแล้ว
โอ้ไม
ปล่อยเราไปนี่นะปล่อยเราออกไป
่ แล้วเราจะมาถูกขังทำไมเนี่ย
เฮ้ยทำไมเราถูกล็อกขังกรงอยู่ที่เนี่ย
ดูดิซี่กรงใหญ่ขนาดนี้เดินลงไปก็ได้นะ
เฮ้ย ที่นี่น่ากลัวจุงเบยปล่อยเราออกไปพาเราออกไป
นี่ทุบกรงนะทุบ กรงไม่ใช่ทุบพี่แค่
เฮ้ยทำให้น่าหลงกลมันเลยกะไว้แล้วว่ามันจะต้องหลอกเรา
เอาอ้อมมาเห็นแต่เงินเห็นว่าเนี่ยโดนลักพาตัวเลย
เฮ้ยพี่เคนทำไงดีอะเอาล่ะใจเย็นๆเข้าไว้ความสนุกเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นเองฮะความสนุกเพิ่งจะเริ่มต้นเหรอนายเป็นใครอะแล้วนายต้องการอะไรจากพวกเราอะเดี๋ยวกันนะฉันเป็นใครเนี่ยเหรอ เอ้ยยังจะมาหัวเราะอีกฉันเองนี่ไงล่ะพี่เลี้ยงเฮเซล
ก็ว่ากินตัวกินคุ้นๆน่ะ
เฮ้ยที่บอกว่าเราจะเจอกันเร็วๆนี้ก็อย่างนี้นี่เองเหรอก็แบบว่าฉันก็ไม่อยากให้พวกเด็กๆเนี่ยไปจากฉันเท่านั้นเองแหละก็เพราะว่าพวกเธอคือทุกสิ่งทุกอย่างของฉันยังไงล่ะเฮ้ยทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะเธอทำแบบนี้ไม่ได้นะถ้าอย่างนั้นแล้วก็มันก็ไม่มีทางเลือกอื่นแล้วล่ะเด็กๆจ๊ะนอกจากนั้นแล้วก็ฉันจะต้องฆ่าพวกเธอซะแล้วล่ะ
ไหนบอกอยากให้อยู่ด้วยกันนะเดี๋ยว
เอ้ย พวกเราต้องสู้แล้วล่ะ fighting สู้เลยสู้มันสู้มัน
ไม่ใช่วิธีนี้มันเนี่ยโอ้ เฮเซลแยกล่างอ้อมโอ้โอ้โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ
ตีด้วยไม้เบสบอล
โอ้ยทำไมมัน damage มันไม่แรงเลยอ้อมโอ้
เฮ้ยมีสองตัวเนี่ย
บอกเราให้ enchant มาก่อนนะ
โอ้ย enchant อะไรล่ะไม่มีเวล
โอ้ ระวังระวังพี่เคนมาช่วยแล้ว
ไม่มีแววกับหนังสือเอ็นชาน พี่เคนมันเสกลูกสมุนตัวตลกมาแล้วพี่เคนรับหน่อย
เฮ้ยยะนี่แน่ยอมตายนี่ไง
ตีมันก่อนแล้ว
โอ้ยเกือบตายแน่
อ๋อ เราจัดการพวกมันได้แล้ว
มิดหลอดละอ้อม
อ๋อพี่เคนสุดยอด <laughs> แผ่นดินไหวแผ่นดินไหว
โอ้โหเกือบตายแล้วแผ่นดินไหว เกิดอะไรขึ้นน่ะ
เฮ้ย ท่านอะไรอ่ะพี่เคนเกิดอะไรขึ้นอ่ะดูนั่นดิเหมือนจะมีแบบว่าพวกแท่นหินอ่ะลอยขึ้นมาจากพื้นนะท่าทางมันจะเป็นเส้นทางที่จะพาพวกเราอ่ะไปอุโมงค์ทางออกนะ
โอ้โหอยู่ดีก็เจอ obby เดี๋ยว <laughs> เลือดก็ไม่มีอ้อมมันต้องกระโดดกันเนี่ย
เฮ้ย เผื่อเจออุโมงค์ทางออกนะ อ๋อดูเลือดเขาดิเลือดเขาก็จะหมดแล้วเฮ้ยไปทางไหนเนี่ยซ้ายขวาซ้ายขวา
หาขวาร้ายซ้ายดี ขวากันพี่เคนชอบเรื่องร้ายๆใช่แล้ว
อ๋อไปทางขวาใช่เปล่าได้ เราต้องเลือกสองเส้นทางตรงนี้ต้องเลือกเพียงแค่หนึ่งเส้นทางเท่านั้นจะไปทางขวานี่แหละเฮ้ย
นี่แหละทางนี้แล้วโอ้กิ้งกิ้ง โอ้ยหัวทิ่มเลย
เฮ้ยพี่เคนมันคือด่านออบบี้
โอ้นี่ไงอ้อมเรารอดแล้วดูพื้นดิ
เฮ้ยเดี๋ยวกันดิอย่าเพิ่งไว้วางใจมันดิ
ทำไมอ่ะ
เฮ้ย
เอ้ย
มันคือออบบี้เราอ่ะ
พื้นแยกแล้วอ้อม
ไม่เป็นไรพี่เคนใจร่มๆไว้นั่นไงมันต้องมีแบบว่าพวกแท่นหินเนี่ยให้เรากระโดดผ่านไปเนาะ
จะล่มๆอะไรอ้อมดูเลือดพี่เคนจะหมดหลอดแล้วเนี่ย
ดีละเราไม่มีทางเลือกอีกแล้วเราจะต้องกระโดดข้ามลาวานี้ไปให้ได้
เรามีทางเลือกอื่น
<laughs> ทางเลือกไหนอ่ะ
เราเดินกลับไปข้างหลังดีกว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขายังไม่ไปอยากหาเฮเซลฮึบกระโดดตามมานะพี่เคน
โอ้ยมันยากอะเนี่ยโอ้ยมันห่างจุง
ระวังนะ เอ้ยทำไมมันขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้เลยเนี่ย
แย่แล้วอ้อมรอด้วย
เฮ้ยรอไม่ได้พี่เคนตามมาเร็วๆเฮ้ยอันสุดท้ายแล้ว
โอ้ยเกือบตายแล้วเมื่อกี้ รอด้วยดิโอ้ไม่รอเลยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเฮ้อตายแล้ว
ไหวเปล่าแล้วเข้า พี่เคนอะแกล้งตกเหรอ
ไม่ได้แกล้งตกเลยมันนิ้วมืดอ่ะโอ้ไม่
เอาไว้ทิ้งเขาไว้คนเดียวพี่เคนทิ้งเขาไว้คนเดียว
ลาก่อยอ้อมฝากที่เหลือด้วย
ถ้าอย่างนั้นเขาต้องไปคนเดียวซะแล้วสิ ต้องไปคนเดียวซะแล้วสินะโอเค
ไหวไหมนะบอสน่ะ
ไม่เป็นไรนะลองดู
ดูเลือดดิ <laughs> ให้ยืมหลอดเลือดไหม
ของพี่เคนก็จะหมดแล้วเหมือนกันไม่ใช่หรอ
ตายแล้ว
อ่ะไม่เป็นไรมาแล้วด่านต่อไปเอ้ยพี่เฮเซลยักษ์เอ้ยเกิดอะไรขึ้นกับพี่เฮเซลเอ้ย ขยายร่าง
ฮะ
เธอชนะก็แล้วสิเธอสามารถฝ่าด่านมาได้แล้วใช่ไหม คือฉันก็ไม่อยากจะไปคนเดียวหรอกนะแต่ว่าดีแล้วแหละในเมื่อเธอไม่อยากไปคนเดียวอ่ะก็มาอยู่กับฉันนะสิถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็ต้องการจะสู้กับฉันใช่ไหมล่ะงั้นก็เชิญตามสบายเลยเอ้ยท้าดวลท้าสู้เหรอเนี่ยทำไงดีนะเนี่ยโอ้ยพี่เคน
ทำไงอ้อมไหวเปล่า
โอ้ยจะพยายามไหวนะ
อดทนไว้
โอ้ยทำไงอ่ะพี่เคนเลือดมันจะหมดก่อนปะเนี่ย
ถ้าไม่ไหวอากาศลิ้นตัวเองตายก็ได้นะ
อ๋อต้องเอาไม้เบสบอลมาตีเท้าใช่ปะตีให้ตุ่มแตกเลย
เมื่อกี้พี่เคนกระโดดวืดทีตายเลยอ่ะ
อันน่ะดีพี่เคนอ่ะทิ้งเขาไว้คนเดียวอ่ะเอ้ยตีขาตีตะตุ่มตีหัวเข่า
อดเล่นด้วยเลย ตีเล็บขบอ้อมแนะนำเลย
ตีเล็บขบเล็บขบ
เล็บขบมา damage แรงดี
เอ้ยเดี๋ยวยิงเลเซอร์ใส่ ต้องกำลังไปบนแท่นนี้โอ้ยนั่นไงมุกเดิมเลย
ฮะอะไรนะพี่เฮเซลยิงเลเซอร์จากตายด้วยเหรอ นี่มันอะไรกันเนี่
มันมีพื้นลาวาด้วยแล้วก็แผ่นดินไหวด้วย
ย ขยายร่างได้ยังยิงเลเซอร์ได้ด้วยอย่างนี้ก็เป็นสัตว์ประหลาดในเซนไตแน่เลยดิ
โอ้ เฮเซลยักษ์
นี่อ้อมต้องเรียกหุ่นยนต์มาช่วยแล้ว
ไม่ไหวนะพี่เคน ตอนนี้เลือดจะหมดตัวแล้วอ่ะต้องหนีก่อนนะ
เป็นไงบ้างจะตายยัง
โหมันก็หลายรอบเหมือนกันนะเพราะว่าเขาตีอยู่คนเดียวใช่เขาจะตายแล้วเขาตีอยู่คนเดียวเนี่ยถ้ามีคนมาร่วมแจมตีด้วยก็ดีอะดิเอ้ยแต่ว่าไม่มีใครรอดออกมาเลยอะโอ้ยต้องตีอยู่คนเดียวตีตะตุ่มตีตะตุ่ม
ไม่ใช่อ้อมจะตายยัง <laughs> เป็นไงบ้างโหดป่ะโหดป่ะ
โอ้ย ยังไม่ถึงครึ่งหลอดเลยอะบอสอะเอ้ยทำไงดีนะเนี่ย
โอ้โหพี่เคนรอจนแก่
เมื่อยตุ่มมากเลย <laughs> โอ้ยต้องวิ่งหนีก่อนแล้ว
ออกมาเล่นด้วยกันใหม่ก็ได้นะ
เอ้ยเขาบอกว่าเมื่อยตุ่มมาเนี่ยไม่เป็นไรพี่เคนเขายังสู้อยู่
2 hours later.
ไหนๆก็ไหนๆแล้วตีนะตีนะตีนะตกปากตกปากเฮ้ย
10 ปีผ่านไปไวเหมือนโกหกถึงไหนแล้ว
เลือดมันจะหมดแล้วเลือดมันจะหมดแล้ว
ล้อจะหมดแล้วเหรอ
<laughs> ใช่เอ้ยลบอีกทีนึงอีกทีนึงเอ้ย
อ้อมสู้สู้อ้อมสู้สู้
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
แล้วอ้อมจะตายยัง
มาถึงจุดนี้แล้ว <laughs> ไม่เป็นไรพี่เคนเขาจะพยายามเอ้ยพี่เคนบอสเฮเซลก็ยืนอยู่นิ่งๆนะ
ระวังโดนมันเตะตายนะ เอาเหรออูดีจุงอ่ะพี่เคไม่น่าตกไปตายเลย
แต่ว่าใช้ยิงเลเซอร์แทนไงแล้วก็ปล่อยลาวาออกมาไงเอ้ยจะตายแล้วบอสจะล้มแล้วไม่ล่ะเรียบร้อยเฮเซลหายไปแล้ว
ฮะ จริงดิ
กลายร่างเป็นตัวเล็กเหมือนเดิมแล้วโหเอ้ยเอ้ยฉันแพ้จนได้อ่ะฉันขอโทษนะฉันขอโทษนะจ๊ะเด็กน้อยที่รักฉันน่ะไม่เคยต้องการให้สิ่งเลวร้ายเหล่านี้มันเกิดขึ้นเลยนะฉันก็แค่รู้สึกเหงาแล้วก็เมื่อไม่มีพวกเด็กๆอยู่อ่ะฉันทนไม่ได้จริงๆนะนี่เฮเซลไม่เป็นไรนะเธอจะต้องเดินหน้าต่อไปแล้วก็ใช้ชีวิตที่ดีกว่านี้นะแล้วทำไมพวกเราไม่ไปด้วยกันล่ะจะให้เราไปด้วยเหรอ
อุ้ยไม่เอาด้วยหรอก
เราไปไม่ได้หรอกนะเพราะว่าเรายังมีพ่อและแม่บุญธรรมที่รับเลี้ยงรับพวกเราอยู่ยังไงล่ะก็ได้ก็ได้ถ้าอย่างนั้นก็เลือกสิจะเลือกฉันหรือว่าเลือกพ่อแม่ของเธอล่ะอ๋อเขาให้เราเลือกเหรอเนี่ยเฮเซลให้เราเลือกเนาะเราจะต้องเลือกสักอย่างนะว่าเราเนี่ยจะไปกับเฮเซลหรือว่าจะกลับไปหาพ่อแม่บุญธรรมของเรากันเนาะจุดเปลี่ยนอยู่ตรงนี้นี่แหละจะ good ending หรือว่า bad ending อะเอาล่ะเราก็เลือกไปหาพ่อแม่บุญธรรมของเราสิเพราะว่าพ่อแม่เราเนี่ยน่าจะรออยู่นะ โอ้ยฉันรู้สึกคิดถึงลูกๆของพวกเราจังเลยค่ะโอ้ยอย่าคิดมากนะจ๊ะที่รักเดี๋ยวพวกลูกๆเนี่ยก็กลับมาหาเราแน่นอน
พี่เคนกลายเป็นผีไปแล้วฝากทักทายพ่อแม่ด้วยนะ
<laughs> เย้พ่อแม่หนูกลับมาแล้วพวกเรากลับมาบ้านแล้วโอ้เด็กๆยินดีต้อนรับกลับบ้านนะจ๊ะเย้ต่อไปนี้จะไม่มีอะไรมาพรากพวกเราจากพ่อแม่อีกแล้ว
เย้ชโย เดี๋ยวพี่เคนจะเป็นผีลายตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่แถวนี้นะ
เฮ้ยเฮเซลยังไม่ตาย
ฮะโอ้ไม่
ก็โอเคค่ะเราก็เล่น Adoption Story ไว้แค่นี้ก่อนเนาะถ้าชอบเรื่องราว Story แบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อนอยากเล่นเกม Roblox กันต่อไปด้วยนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปแล้วจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย